เสียใส่หัวรับราชโองการ
ราชโองการดังต่อไปนี้สกุลหยางได้รับการอุ้มชูมาช้านานแต่ไม่สำนึกในบุญคุณทรยศต่อเมืองซ่งส่งลูกชายของตนแต่งงานกับต้าเหลียว สร้างความเสื่อมเสียให้ประหารทั้งครอบครัวจบราชโองการ
ท่านแม่ท่านแม่ท่านแม่
ไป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  กูอยากถูกปิดแล้วไปไปห้ามเขาออกเด็ดขาด มาทำไมมาทำไมปิดแล้วไปไปไป
สกุลหยางแปลพัก สวามิภักดิ์ต่อต้าเหลียวไม่สมควรประหารเขาทั้งหมดหรือยังไง
ฝ่าบาท จะฆ่าล้างตระกูลสกุลหยางทั้งหมดเพราะความข้างเดียวไม่ได้นะพะยะค่ะ
อำมาตย์เป็นแม่ทัพใหญ่นะ เขาจะกล้าโกหกข้าเหรอ
ทรงลืมแล้วเหรอพะยะค่ะพันเป้าตายเพราะหยางชีหลัง พันหงอาฆาตแค้นเรื่องลูก เคยใส่ความสกุลหยางมาครั้งหนึ่งแล้วนี่คือบทเรียนสำคัญ
อ๋องป่าความหมายของเจ้า
ขุนศึกตระกูลหยางจงรักภักดีอย่างมาก ไม่มีวันแปรพักเด็ดขาด เรื่องนี้ต้องมีเงื่อนงำพะยะค่ะ
หม่อมฉันฮูเหยียนจัน ขอเอาหัวเป็นประกัน ตระกูลหยางจะไม่ขายชาติแน่นอนพะยะค่ะ
หม่อมฉันรับรองด้วยพรองทองคำ ตระกูลหยางบริสุทธิ์ ก่อนจะสืบความจริงได้ อย่าเพิ่งลงคำสั่งประหารพวกเขา ทรงพิจารณาด้วยพะยะค่ะ
เอาละ ข้าจะจองจำตระกูลหยางเอาไว้ก่อน สืบสวนเสร็จแล้วค่อยสั่งลงโทษ
ขอพระทัย